สวัสดีครับเพื่อนสาย เปตอง จะพามาชมเปตองที่สนามนครรังสิตนะครับ ทีมผสม3คนอายุ150 ปี2ทีมนี้ ถ้าใครชนะจะเข้ารอบ8ทีมนะ ลึกเข้ามาเรื่อยๆนะครับเปตอง ระหว่างทีม น่าจะเป็นทีมหลักสี่เจอกับชูบางใหญ่ ใช่ไหมน้องพีทีมหลักสี่เหรอ
ช่างสามครับ
โอ้ลุงช่างเหรอ โอ้ ช่างหนึ่งตกรอบไปแล้วเหลือลุงช่าง3น่าจะเจอกับทีมชูบางใหญ่ใช่ไหม
ชูน่าจะตกไปแล้วแหละไม่รู้ทีมอะไร
อ๋อนนชู ไม่ใช่น่าจะเป็นนครรังสิตนะพี่น้องอยู่ครับ
พี่เสียเข้าก็เกมแล้ว
พี่เดือนเข้ามาโอ้พี่เดือนเข้าดีนะเนี่ยเปลี่ยนได้ด้วยครับ
เขาเหลี่ยม
ลูกนี้บังจะตีครับ ดูบังตี สั่งปั้งตาย ดูพี่เป้จะฟาดเหมือนกันครับ ดูพี่เป้ฟาดนะลูกนี้ ดูพี่เป้ตีครับ เป็นยังไงน้อง โอ้โหนี่มวยแรงปลายน้องเขาเข้ารอบแล้วครับ รอบแรกอะเบอร์เลย พี่เป้ต้องโดนนะครับลูกนี้ไม่โดนจะเสียเปรียบ วู้ ฮู้
แต้มไม่ก่อนเข้าแล้วก็หมดลูกเปลี่ยนยาก เอาบัตรไทยใหญ่
ดูนะครับใครจะได้แต้มแรกไปก่อน เพราะว่า พี่น้องจะเข้ามา พี่น้องมาแหวบโอ้พี่น้องหลุดครับลูกนี้ จนนี่เหลือ2
เอาลงไปเล่นเองเลย ลงไปเล่นมันเลย จับลูกไปตองไม่ครบทีม
ปั้ง จนนี่ก็หลุด เขาบอกเปลี่ยน
พอเลยเชี่ยข้าไปตองไม่ต้องห่วงจะลากกับเป้า
เสียดาก ดูดิ
แสดงว่าลูกเมื่อสักครู่เปลี่ยนครับน้องทีไปเข้าแล้ว
ไม่ได้อาบน้ำไหม ตกลึกอะไรกันอ่ะ
ดูน้องทีตีครับปังโอ้พลาดนะฮะ เข้าก็พลาดลูกนี้ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับ
รถผมแล้วทีนี้มาไม่ได้แล้ว
เข้าไปต้องพลาด
เป้าก่อนดีกว่าเผื่อโดนเป้าเดียว เนี่ยเผื่อโดนเป้าเนี่ยมันเอาหมดเลยสามเลยโดนเป้า ย้อนไป
ดูนะครับ จันนี่จะเข้ามาแต้มเพิ่ม
บังช่วย
ดู บังมาเอ้ยเกือบท่วม เกือบท่วม ดูต่อคะแนน 2-1 แล้ว ทีมลุงทั่งอยุธยา คะแนน 2-1 แล้วครับ พี่เดือนจะเข้า ตั้งใจมาก เข้าไปต้องสวยครับ เมื่อกี้แก่นเคลื่อน พี่น้องเข้าเหมือนเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนแน่นอนครับ เพราะว่าแต่โอ่งมันอ่ะดูเห็นแล้วว่ามันเปลี่ยน จริง เปลี่ยน 100% มองแต่โอ่งมันรู้แล้วมันเปลี่ยน จริงแม่
ลูกนี้พี่เป้ตี จอด
เปลี่ยนใหม่
เข้าดีครับ ตีลูกตัวเอง ตีลูกตัวเองอย่างสวยงาม
ดีไปบ้าง
เฮ้ย
ดีไปเป้าออก ดีไปลอยลอย ไม่ลอยเลย
<laughs> รอดตาย ดูต่อครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ เดินอ้อมไม่ไหวแล้วจะเป็นลมแล้ว
ดูพี่เดือนเข้าลูกนี้นะ ชอบ เข้าไปตองสวยอ่ะ
เป็นไงครับว่า มาลองมาดิ
ลูกนี้งอ
37
ติดได้แล้วตายไม่ลง เป้าอีกแล้ว เป้าบินอีกแล้วลมตูด ลมตูดไงกับเป้าบิน เจาะ
เป้ตีไม่ถูกลูกนี้จะคิดหนักเลยนะครับ
เนี่ยมันจะไปไหนอะลมตูด
สำหรับทีม3คนเดี๋ยวผมจะให้ชมอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะ ไปที่สนามคู่ชายทั่วไป ซึ่ง เปตองจะมือเหนือขึ้นมากว่าทีม3คนอีกนิดนึง ก็คือ จะแม่นกว่าหนักกว่า คือพี่เป้ตี เป้จะตีถูกหรือไม่
เอาจ่ายไปยัง จ่ายค่าไฟไปยังไม่เอาจ่ายค่าไฟไปยัง เอาดูนะ เอาดูนะ ที่ผ่านมาเท่าไหร่อะดู ลงไปเยอะเลย
สำหรับ ทีม3คนเดี๋ยวจะให้ดูแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะไปดู คู่ทั่วไป